สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ <laughs> ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะ วันนี้ ก็จะมาอัปเดตพูดคุย เกี่ยวกับการเลี้ยงนกค่ะ น้องก็อายุครบ 24 วันวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 20 เดือน 8 67 นะคะ ครบ 24 วันค่ะ อ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ดี มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้องลูติโนเพิร์ล จะมีแถมด้วยก็ไม่รู้อ่ะขี้เกียจเรียกเรียกไม่เป็น ลูติโนเพิร์ลนี่ก็ น้องก็จะได้ไปอยู่กาฬสินธุ์นะคะ ก็เจ้าของก็ไม่ได้รีบเร่งอะไร รอให้น้อง แทะได้กินได้ก่อนในระหว่างการเดินทางนะคะ สำหรับการเดินทางการขนส่งเราก็เลือกรถตู้ที่เราไว้ใจได้และเราก็ใช้บริการเป็นประจำนะคะ ตามเส้นสายเส้นทางที่เรากำหนดให้เราจะคอยอัปเดตให้ รู้ตลอดค่ะว่าน้อง ไปถึงไหน กินอยู่ยังไง เราไว้ใจกับขนส่งค่ะ ก็ทุกครั้งที่เราส่งก็ไม่มีปัญหาค่ะ การติดตามก็ขนส่งดีมากค่ะ เจ้านี้เราเลยเลือกใช้บริการนี้มันเป็นประจำค่ะ น้องก็จะไปอยู่กาฬสินธุ์แล้วนะคะ แต่รอให้น้องแทะกินเก่งก่อน เพราะว่าเนาะ การเดินทาง ให้คล่องๆก่อนเนาะเอาค่อยไปอยู่กาฬสินธุ์ อันนี้ตัวนี้ยายตั้งชื่อว่ากล้วยหอมค่ะ แสงไฟมันก็จะสว่างนวลๆหน่อยนะคะเพราะเป็นไฟอบเนาะ นกทุกตัว ไม่มีสิทธิ์เลือกเจ้าของ แต่คนเลี้ยงมีสิทธิ์ที่จะเลือกเจ้าของ ให้ไปอยู่บ้านไหน ตามสโลแกนของบ้าน นกบ้านน้องปลื้มนะคะ คือกินอิ่มนอนอุ่นค่ะ ถ้าเปรียบการทำงานยายก็เป็น อยู่ฝ่ายผลิตแหละค่ะ ฝ่ายดูแล ฝ่ายเลี้ยงดู อะไรประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> แต่คุณตาก็จะเป็นฝ่าย marketing ค่ะ เขาจะเป็นคนสแกน คัดกรองว่าน้องสมควรจะได้ไปอยู่บ้านไหนนะคะ สโลแกนบ้านน้องปลื้มก็คือกินอิ่มนอนอุ่นค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้ไว้วางใจเลือก ลูกนกจากบ้านน้องปลื้มนะคะ นกบ้านน้องปลื้มสวยๆค่ะ ก็ไม่ได้เยอะค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ลงรังนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่เรียนให้ทราบเนาะ อย่างที่ได้บอกกล่าวในคลิปต้นๆไปว่าตอนนี้เรากำลังทำสาย สีแก้มเหลืองนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ปล่อยลงรัง ถ้าท่านใดสนใจ ดูนกสวยๆ ก็ทักเฟซไปที่ เฟซพี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ดได้นะคะ เฟซพี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ดค่ะ คุณตา เขาจะคอยอัปเดตคอยโพสต์รูปสวยๆมาให้ชมนะคะ สำหรับติดตามการเลี้ยงดูก็ดูที่ช่องนี้แหละค่ะ ช่อง YouTube เนาะ ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ยายเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ยายจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆ ก็จะคอยอัปเดตเรื่องราวการเลี้ยงดูลูกนกต่างๆนี้นะคะ ให้ได้รับรู้ได้รับทราบนะคะ ว่าการเลี้ยงลูกจะ ติดอ่างพ่อแม่พี่น้อง การเลี้ยงดูในแต่ละวัน การใส่ใจการเลี้ยงดูเป็นยังไงสำหรับน้องบ้านน้องปลื้มนะคะ ถ้าไม่ไกล เราก็สามารถไปส่งเองให้ได้นะคะ คุณตาชอบ ถ้าไปส่งเองเนี่ยค่ะเดี๋ยวขอให้ออกค่าน้ำมันให้ค่ะ คุณตา อยากไปส่งน้อง จริงๆก็คืออยากไปส่งน้องเองเลยค่ะ ส่งให้กับมือเลยค่ะ คุณตาเขาจะชอบแบบนี้ค่ะ ก็คือได้ไปเห็นแล้วว่าโอ้ยน้องอยู่ยังไง เนี่ย คุณตาเขาจะชอบแบบนี้ นกเชื่องๆสวยๆค่ะนกบ้านน้องปลื้มนะคะ จ๊ะ <laughs> จ๊ะกล้วยหอมจ๋า กล้วยหอมจ๋า อะกล้วยหอมจ๋า กล้วยหอมจ๋า เฮ้ย การเลี้ยงนกก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือ หายเหงาค่ะ ตอนแรกก็จะเลี้ยง1ตัว ต่อไปก็จะเป็นนกงอก2ตัว3ตัว เวลาเล่นแล้วเพลินดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามีเวลาเล่นกับเขาอ่ะ เล่นทั้งวันก็ได้ค่ะ จริงๆค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ ปล่อยเล่นในบ้านเนี่ย โอ้ย ขี้อ้อนจะตาย จริงๆค่ะ โอ้ย พูดแล้วลูกหลานง่วงนอนแล้วค่ะท่านผู้ชม อี กล้วยหอมหนูง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วเหรอคะ หือ โอ้ย ขอยายพูดอีกหน่อยนึงเด้อ <laughs> ก็สรุปว่าก็จะไปอยู่กาฬสินธุ์นั่นแหละค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ ทักเฟซพี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ดได้นะคะ เหมือนจะง่วงนอนแล้วค่ะ กินอิ่ม ดูไอ้ตัวนี้นะคะ พุงปิ้นเลยค่ะ ก็ถึงจะเป็นวัยหัดแท้ก็ยังต้องเสริมอยู่นะคะ ยายให้4มื้อค่ะ เช้าเที่ยงเย็นดึกค่ะ แต่ถ้ารอบตีสองตีสามมา ถ้าเขาหิวก็ให้ค่ะ เพราะว่ายังไงยายก็ต้องตื่นมาดูน้อง น้องเล็กอยู่แล้วค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ที่บ้านก็จะให้แต่ลูติโน่เลยค่ะ ให้แต่ตาแดงกันทั้งนั้นเลยอ่ะ มีหลายตัวค่ะ ก็ยังไม่โตนะคะ ลูติโน่ค่ะ ไว้จะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลูติโน่แต่ละตัวสวยไม่เหมือนกันนะคะ สวยแตกต่างกันค่ะ บางตัวก็อู้อย่างเงี้ย เนี่ยสีดอกคูณสวยไปอีกแบบหนึ่ง ดูแล้วเย็นตาสบายตา แต่ถ้าเป็นสีขมิ้น ออกขมิ้นขมิ้นตัวนู้นยังไม่โตค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะสวยคนละแบบค่ะ ไว้จะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับลูติโน่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้ให้ความไว้วางใจเลือกนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ยายหน่อยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ การอัปเดตนกต่างๆค่ะ การเลี้ยงดูลูกนกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหา ข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนก ในวัยนกป้อนนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ยายเข้าไปอ่าน ยายว่างค่ะ ยายจะเข้าไปอ่าน ยายจะเข้าไปตอบให้นะคะ ถ้าเรื่องใดที่ยายรู้ หรือว่าเรื่องที่ยายไม่รู้ ยายก็จะไปถามผู้รู้มาให้ค่ะ เพราะผู้รู้อ่ะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ท่านไม่หวงวิชาหรอกค่ะ การให้วิทยาทานแก่ผู้อื่นน่ะ มันเป็นบุญกุศลค่ะ ความรู้ที่มีอ่ะ ไม่ต้องไปหวงหรอกค่ะ คนเราอยู่กันไม่ถึง100 ปีหรอกค่ะ ความรู้ที่มีหวงไว้มันก็ตายไปกับตัวเองอะค่ะ สู้เผยแพร่เผยแผ่ให้คนอื่นรับรู้ เนาะ นกอะมันไม่มีหรอกที่ว่าจะมาเลี้ยงแข่งกันน่ะ มันอยู่ที่การเลี้ยงการดูแลการนำเสนอค่ะ นะคะ <laughs> ยายจ่ม <laughs> ยายบ่นนิดๆหน่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> อีนางจะได้ไปอยู่กาฬสินธุ์ไอ้หนุ่มน้อยอะหนุ่มน้อย จะได้ไปอยู่กาฬสินธุ์แล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>